วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อือฮึ
9 นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นวันชาติ แล้วก็เป็นวันดินโลกด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่นะครับเป็นวันสำคัญ สำหรับ ประสบนิกรชาวไทยนะฮะที่ไม่รู้ลืมเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
วันนี้ก็มีพิธีกรรมต่างๆอยู่หลายทุกจังหวัดนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าทุกหน่วยงานเลยก็ว่าได้นะคุณปองนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะรัฐบาลก็วันนี้ก็มีกิจกรรม ด้วยนะครับเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชสมภพนะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ครับ อืม ครับ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ
ครับ
ที่ท้องสนามหลวงตั้งแต่ 8:30 นวันนี้คุณปอง
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพร้อมด้วย อาจารย์น้องนะคุณ
ครับ
นราพรจันทร์โอชาภริยา
ครับ
ไปเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มและถวายบังคม
ครับ
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะ
ครับ
วันชาติ
ครับ
แล้วก็วันพ่อแห่งชาติด้วย
อา
โดยมี ประธานรัฐสภา
ครับ
ประธานศาลฎีกาและภริยาประธานวุฒิสภา
ครับ
ประธานองค์กรอิสระและคู่สมรส
ครับ
คณะรัฐมนตรีและคู่สมรสเลขาธิการนายกรัฐมนตรีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
ผู้บัญชาการเหล่าทัพและภริยาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและภริยา
ครับ
หัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่า
ครับ
ปลัดกรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายภาคเอกชน ร่วมพิธีนะครับ
อืมอา
ท่านนายกก็วางพานพุ่ม
ครับ
ดอกไม้ในนามของนายกรัฐมนตรีหนึ่งพาน
ครับ
และในนามของครม.อีกหนึ่งพานนะครับ
ครับ
ภริยาของท่านนายกวางพานพุ่มดอกไม้ในนามคู่สมรสคณะรัฐมนตรีหนึ่งพาน
ครับ
จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวน้อมนำ รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ครับ
มีใจความบอกว่าเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ ข้าพเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีข้าราชการและประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างน้อมจิตมั่นร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะฮะ
ครับตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้าทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีทรงคิดค้นวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชาเพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน และใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานโครงการมากกว่า 4,000 โครงการอันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ล้วนได้รับการยกย่องสดุดีพระเกียรติคุณ ทั้งภายในและภายในประเทศและจากนานาประเทศ ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าและอำนวยประโยชน์อย่างยิ่ง แก่ผองพสกนิกรไทย ทั้งยังทรงสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆหลายประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อปวงประชาดุจ ดั่งพ่อของแผ่นดิน พระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงหทัยของพสกนิกรชาวไทยสนิทแนบแน่นตลอดมา ทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจและกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ปวงข้าพระพุทธเจ้าจึงขอร่วมจิตพร้อมน้อมถวาย แสดงความจงรักภักดีเทิดทูนพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตราบนิจนิรันดร์ จากนั้นนายกรัฐมนตรีและภริยาได้นำผู้ร่วมพิธีถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยพร้อมเพรียงกัน